นั้น ค้างคา เธอคิดจะกลับ มาแล้วหรือเปล่า ไม่คิดจะกลับมาบ้างไหม Oh baby ในใจยังมีความคิดถึงเหมือนกันบ้างหรือเปล่า พี่เฟิร์สทำหูไปเรื่อยๆนะผมจะร้องกับคนดูไปเรื่อยๆระหว่างนี้ ได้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  เมื่อกี้เหมือนกันเมื่อกี้ได้ยินคนร้องไม่สนิท
อ่ะ ครับ
ไม่น้อยเลยนะ
อ่าฮะ
คือวันนี้เราหยิบไม่สนิทขึ้นมาเล่นเพราะว่า
เพราะว่า
เราได้ทำการ research มาแล้วนะครับแล้วก็
อืม
ข้อมูลการวิจัยของเราออกมาแล้วว่า
ว่า
เพลงไม่สนิทถูกขอทุกที่ที่เราไม่ได้เตรียมไป เวลาเตรียมไม่ได้ร้องเวลาร้องไม่ได้เตรียมนะครับตอนนี้เราก็เลยเอาเพลงไม่สนิทขึ้นมาเล่นซึ่งไม่สนิทจริงตอนนั้นผมกับพี่หมีนี่เราเล่นกันตั้งแต่ช่วงแรกๆเลย
ถูกต้องครับ
เออ รู้ไหมฮะว่าไม่สนิทนี่อายุสิบปีแล้วนะครับ เพลงไม่สนิทนี่คือสิบปีแล้วนะ แล้วพอเราจากวันนั้น จนโตมาในวันนี้ได้สิบปีให้หลังแล้วยังได้เจอกันพวกคุณเก่งมากๆเลยนะครับที่ผ่าน แต่หลายปีที่ยากลำบากมาได้ปรบมือให้ตัวเองดังๆหนึ่งทีเลยครับ ดีใจมากที่ยังได้มีโอกาสเจอดีใจมากที่ครั้งหนึ่งเพลงของผมเคยอยู่ในช่วงเวลาชีวิตของทุกคนแล้วก็จนทุกวันนี้ตัวผมเองเช่นกันเดินทางมาสิบปี เพลงนี้ก็ยังเป็นอีกหนึ่งเพลงที่มีคนขอผมขอบคุณแทนทีมงานเบื้องหลังพี่ๆที่ทำเพลงของผมทุกๆเพลงมากๆนะครับขอบคุณทุกคนมากจริงๆครับ โอเค แก้เขาแก้แล้วใช่ไหมเขาแก้แล้ว โอเคเดี๋ยวเราจะลองดูกันนะครับ
อ่าฮะถูกด้านหรือเปล่า
เฮ้ยเหมือนฝามันหลุดอ่ะ
อ๋อ <laughs> มึงวางยาแล้วเฟิร์ส
ฝาหลุดหรือเปล่าอาจารย์
ไอ้เฟิร์ส
อาจารย์ฝาหลุด
ไอ้เฟิร์สฮัลโหล
อาจารย์นี่แผงวงจรช็อตหูกูไหมเนี่ย นี่แผงวงจรโชว์อยู่เลยเนี่ย อ๋อมันหายอ๋อโอเคได้ได้ได้ ไม่เป็นไรฝนอย่าตกแล้วกัน
เออ
อาชีพกูก็เสี่ยงอยู่แล้วนี่กูเป็นทอมครูซเหรอ ใส่อีกข้างหนึ่ง ใส่ข้างหนึ่งก็วงจรเข้าหูกูสิ ต้องเอาจุกเข้าหู
นี่มึงโง่หรือมึงโง่นี่มันมีหูอีกข้างนึงเออ ใส่ใส่แค่ข้างซ้ายใช่ไหม
ใส่แค่ข้างซ้าย
เออ
ใส่ข้างขวาด้วย
อ่า เป็นไง
เป็นไง โอ้โห
เป็นไงดี
มันไหม้ขนในหูกูเลยว่ะ หยอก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 ไหวกันไหมทุกคน เอาล่ะอุปกรณ์ผมดีขึ้นแล้วนะครับเมื่อกี้ที่ร้องนี่ยอมรับตามตรงเลยว่าไม่ค่อยได้ยินเสียงตัวเองครับไม่แน่ใจว่าเป็นยังไงบ้างทุกคนพอใจกันไหมฮะ พอใจกันนะเมื่อกี้ผมร้องไปไง แต่ว่าคนดูเนี่ยเราได้ยินนะผมพยายามถอดหูมาแล้วได้ยินคนดูแล้วคนดูที่นี่ร้องเพลงเพราะทุกคนนะครับไม่แน่ใจว่าเพราะมันเป็นลานนมหรือเปล่าทุกคนเรายังมีสติสัมปชัญญะครบถ้วน ตบมือให้ดังๆหนึ่งทีฮะร้องเพลงดีจริงๆร้องเพลงดีจริงๆมายืนรอกันตั้งนานนึกภาพไหมคือถ้าเป็นบ้านผมนี่ผลไม้แบบนี้เขาเรียกว่ายมแล้วนะฮะ คือคือรอจนถ้ากล้วยนี่มันก็คือเริ่มค้ำแล้วอะนึกภาพไหม เริ่มค้ำแล้วเริ่มค้ำแล้วแต่ว่าไม่เลยทุกคนแบบสดใหม่อยู่ตลอดเวลานะเพราะฉะนั้นเราจะเล่นกันอีกหนึ่งเพลงนะครับ เพลงต่อไปครับ เพลงนี้แหละฮะเป็นอีกหนึ่งเพลงที่น่าจะเป็นเพลงแรกๆที่ผมได้มาเล่นที่นี่บ่อยที่สุดเป็นอีกหนึ่งเพลงที่ผมได้ร่วมเขียนเอาไว้ด้วย อยากให้ทุกคนร้องไปด้วยกันนะครับ เพลงนี้ชื่อเพลงว่าฝืนตัวเองไม่เป็นรบกวนทุกคนร้องด้วยกันนะครับ